ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบพ้อครับ ผมนะครับบ่าวต้นคนไทบ้านนะครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งสวนพริกของแม่ป้าหลายนะครับ พอดีวันนี้เพิ่นเก็บบักพริก พริกหนุ่มเขียวนะครับ รอบสามนะครับ มื้อนี้ออเดอร์เข้าบ่รู้ว่าจักถุงนะครับ แต่ว่าเพิ่นเก็บมาได้แล้ว อยู่นี่นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าถุงนะครับ เพิ่นเก็บมาแล้วเก้าถุงนะครับ ออเดอร์มื้อนี้นะ นี่ครับ งามครับ พู้นน่ะ เบิ่งหน่วย หน่วยงามหน่วยใหญ่เลยครับนี่ สำหรับคนมักกินเผ็ดนี่ โอ้ สะใจเดะครับนี่ กัดปั๊วปะปั๊วปะเลยนี่ นี่ครับ พริกหนุ่มเขียวนะครับ <coughs> เดี๋ยวสิพาย่างลงไปเบิ่งหม้องเพิ่นเก็บนะครับ นี่ครับ แถวเนี้ยครับ กับมื้อนี้มีพนักงานมา หนึ่ง สอง สาม สี่ กับเจ้าภาพนะครับ มาเก็บอันนี้นะครับ พริกสวนแม่ป้าหลายนะครับ งามอยู่ มื้อนี้ อันนั้น มื้อนี้พนักงานคือน้อยแท้ ไอ้ต้นพันธุ์ตินี่ ป๊าด มาได้ไวแท้ เออ เขียว โอ้ ลมดีเนาะมื้อนี้เนาะ เทิงสุก โอ้โห มื้อนี้ยายบ่มาติ
ว่าเข้าหลาย
อ๋อ ป๊าด ลมแฮงคัก มื้อนี้ออเดอร์หลายปานใดป้าหลาย 21 ป๊าด โอ้โห ธงมาหลายแท้
21 21.
ว่างั้นหว่างหนึ่งข้อยแวะไปโรงบาล เอาบักพริกไปให้เพิ่น อันนั้น ไอ้เกดโทรหาเจ้าไป ปะโตะ เขาเจ้ามาอยู่จังหารน่ะเด้อ อันนี้ก็ ทรงอยู่ทรงโตอยู่
โอ้ย ต้น ยังมาเก็บบักพริกกูก็แม่กูบ่ได้ดอก
เอ้า เจ้าของสวนเพิ่นก็บ่เก็บออกเนาะ
บ่ เก็บของสวนก็เริ่มกวนตีนแล้ว
โอ้ย ลมแรงครับ อ้าย อิ่มน้ำบัดนี้
นี่คือการของ ดีบ่ว่าติ โอเค ช่วยหน่อยนะ ถึงอยู่แน่นอนล่ะ
อือ อือ
ข่อยดึกลงไปไกลนะหมดไกลงั้น
นี่แถว
จะไม่เสร็จไง
บักปลายก็หลายคือกัน แนว หลายคัก
ซื้อว่ามันเก็บเอา เฮ็ดนายมันมักได้เฮ็ดนี่ นั่นเพราะว่าเน่า
ไป ไป หลายหลายจะว่าล้นมือเลยติ นี่แหม อ่ะ ปะ งามดีบักพริกลาว เขียวเขียว โอ้ย อยากกินเผ็ดได้คือเพิ่นแท้วะ ที่กัดโป๊ะดีแตกดี แตกในปาก นี่ โอ้โห บักหุ่งเพิ่นคือเป็นหน่วยดีแท้บุดอกหม้องนี้ บัดคอกวางแหม แข็งแหง เนี่ยต้นนี้ แตกกิ่งก้านสาขา เป็นสองต้น สองเงี่ยง แถมดกซ้ำต้นน้อยน้อย อิหยัง มีฮอดให้ผู้เก็บมัดธงให้พร้อม
เอาไว้เต็มถุงเสียอยู่
ต้นนั้นน่ะเป็นตาเอาอยู่งามอยู่ อยู่นอกนอก โอ้ หน่อไม้ฝรั่งเพิ่นตั่วหนิ เขาเจ้าสิขุดดินอีกตินี่ ป๊าด ขุดคักขุดแหน่เนาะ
เสียงอันพ่อใหญ่อันสมเพิ่นขึ้นมาได้ยินแต่เสียงพ่อวอวอนี่
ถ้าบ่ขุดมันก็เลิกอยู่แล้วแหม นี่ขุดลงอีกปาดโธ่ มันสิบ่ส่ำภูเขาพู้นติ
เสียง
นี่ต้นนี้งามบ่โต อยู่ใต้เจ้านั่น
นี่แนว
นี่ต้นนี้ นี่งามอยู่
เอาเสียไว้แล้ว
นั่นล่ะ ทรงรวงเขียวดี เบิ่งทรงเป็นตาได้พอคุบ่บุนี่ มันมีแต่แนว ทางนี้บ่เด้อ ปื๊ด โพดแล้ว
หยาบขึ้นนี่ตุบๆอยู่
ยายบ่มามิดเนาะ
มีตัวคือว่ายายก็บอกไปดิ
พรีเซนเตอร์ข้อยก็มิดซีรีส์โลด
ตามนกอีแก้ว
คลิปนี้เขาเจ้าเร่งใส่ออเดอร์เด้อครับ เขาเจ้าบ่ค่อยเว้าปานใด
มึงสิพ่อเหรอที่นาย
นางอายบ่มา นางอายบ่มา มันเลยมิด
เพราะว่าป้าก็ได้ขึ้นไปแล้ว โต้ก็ได้ไปแล้วว่าแม่นสิ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ
มึงอีกบ่